คราวนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าวพี่แต่บางทีเราไปถ่ายเนี่ยเราเลือกฉากหลังไม่ได้นะมันต้องถ่ายมุมเนี้ย นะฮะจะทำยังไงทั้งที่ข้างหลังมันอาจจะรกนะครับหรืออาจจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วไม่สามารถจะไปไล่ให้เขาขยับออกไปได้อะไรเงี้ยนะฮะมันก็มีวิธีหนึ่งที่นิยมโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราถ่ายภาพครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือทำให้ฉากหลังเนี่ยมันเอาโฟกัสไปนะฮะหรือบางทีศัพท์ตากล้องเนี่ยเขาจะใช้คำว่าละลายฉากหลังไป นะครับก็คือถ่ายให้ภาพมันชัดตื้นนั่นเองพอชัดตื้นปุ๊บฉากหลังมันก็จะเอาโฟกัสไปมันก็จะเบลอไป ถึงแม้จะมีอะไรรบกวนสายตาแต่มันก็โดยสามารถขจัดออกไปได้ด้วยการให้มันเบลอออกไปนะฮะทีนี้วิธีการจะถ่ายให้ฉากหลังเบลอเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของอุปกรณ์มาเกี่ยวข้องนะครับ สิ่งที่จะทำให้ฉากหลังเบลอได้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ4อันด้วยกันนะฮะก็คืออันแรกก็คือคุณต้องใช้เลนส์ที่มีทางยาโฟกัสค่อนข้างยาวนะครับมันจะช่วยทำให้ภาพชัดตื้นได้นะครับอันที่2ที่ต้องใช้ก็คือขนาดของรูรับแสงที่กว้างนะครับหรือมีค่าเลข f เนี่ยน้อยๆนะครับก็จะทำให้มันชัดตื้นนะฮะแล้วฉากหลังจะเบลอออกไปได้ ตัวที่3ที่หลายคนจะมองข้ามไปนะแล้วมีความสำคัญนะครับก็คือฉากหลังเนี่ยที่อยากจะให้มันเบลอเนี่ยควรจะมีระยะห่างออกไปจากตัวแบบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะยิ่งเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งเบลอเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายเราไม่จำเป็นต้องเอานางแบบเนี่ยไปยืนใกล้ๆฉากหลังนะถ้าเราต้องการให้มันเบลอเราก็เอานางแบบมาอยู่ตรงกลางๆสนามอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ฉากหลังให้อยู่ไกลออกไปแล้วมันจะเบลอเองนะครับ ทีนี้ตัวที่4เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกล้องที่คุณใช้นะครับ ก็คือขนาดของเซ็นเซอร์รับภาพเนี่ยถ้ายิ่งใหญ่เท่าไหร่เนี่ยมักจะถ่ายภาพชัดตื้นได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อจำกัดอันหนึ่งที่ว่าถ้าเป็นคุณใช้กล้อง compact ตัวเล็กๆเนี่ยบางทีจะถ่ายให้ฉากหลังเบลออาจจะทำไม่ได้นะครับอันนั้นก็เป็นข้อจำกัดของกล้องแต่ถ้าเกิดคุณใช้กล้องดิจิตอล SLR เนี่ยซึ่งเซ็นเซอร์จะมีขนาดใหญ่นิดนึงเนี่ยก็จะสามารถถ่ายภาพชัดตื้นที่ฉากหลังเบลอเนี่ยได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมีอยู่4ตัวเนี่ยเป็นตัวหลักที่เราสามารถทำให้ฉากหลังมันเบลอออกไปก็จะช่วยทำให้ขจัดพวกสิ่งรบกวนที่ฉากหลังได้ค่อนข้างดีนะครับ